อ่าโอเคนะครับกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheIceTH นะครับผม วันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไปทำ quest อาวุธเช่าแมวเกาะแมวนะครับ ซึ่งที่ผมจะพาไปทำเนี่ยเป็นสายฟรีนะครับ ไม่ใช่สายเติม ถ้าสายเติมก็ซื้อมะละกอแล้วก็เอาไปแลกเป็นอาวุธได้เลย แต่อันนี้ก็คือเราสามารถทำ quest แล้วก็ไปแลกเป็นอาวุธได้เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเค อันดับแรกเราต้องมาที่เมืองพรนะครับ แล้วก็มาคุย เอ็น พี ซี ตัวนี้นะ เพื่อทำการซื้อไอเทมอันนี้นะครับ เป็นลูกแก้วเนาะ ให้เราซื้อมาเลยนะครับ หนึ่งอัน อ่ะ ให้เราจิ้มซื้อไปเลย ประมาณพันกว่าบาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราวาร์ปไปที่เมืองอีสต์ลูดนะครับผม เมืองนักดาบนะครับ อ่า พอเราวาร์ปมาแล้วเนี่ย ให้เรามาเดินขึ้นมามุมบนขวานะครับ จะเจอกับแมวตัวนี้ที่นอนอยู่ ให้เราคุยกับแมวไปเลยนะครับ แล้วก็ตอบข้อสองปลุกขึ้นมานะครับ อ่า ทีนี้เราก็เสียเงิน หนึ่งพัน เซนีนะครับ เราก็จะวาร์ปไปที่เกาะแมว อ่า ทีนี้เรามาอยู่ที่เกาะแมวแล้วครับ ให้เราเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ตามคลิปเลย เดินขึ้นไปครับ เดินขึ้นไป อ่า เราก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ มันเป็นเหมือนเหมือนกับกัปตันนะ ให้เราคุยกับเขาไปเลย คุยเสร็จเนี่ยครับ เราก็ออกเดินออกมานิดนึงนะครับ เฉียงเฉียงขวาหน่อย อาจจะเจอกับตรงนี้นะครับ ให้คุยกับแมวหัวส้มเลย อ่ะ ทีนี้เราจะได้กระป๋องมานะครับ เป็นอาหารแมวทั้งหมด สามสิบ กระป๋องนะ อ่า แล้วก็ให้เราคุยกับแมวตัวเดิมอีกทีหนึ่งนะครับ พอเราคุยเสร็จเนี่ย เราจะได้บัตรการ์ดมานะครับ ให้เราคุยกับถังสีอีกทีนึงนะ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่เราต้องเตรียมอ่ะ จะมีทั้งหมด อ่า สองอย่างนะครับ ก็คือสมุดโน้ตเอาไว้จดพวกเนี่ยสีพวกนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องคิดเลขนะครับ ให้เราเตรียมมาเลย ให้เราบัฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เดินไปตามสีเลยนะที่เราได้เมื่อกี้ เราต้องจำให้ดีนะครับ สีเมื่อกี้ที่ว่าได้อะไรมั่ง อ่า ใน quest เนี้ยมันมีข้อจำกัดนิดนึงก็คือต้องทำภายในเวลา สาม นาทีนะครับ ถึงจะผ่าน quest เนาะ โอเค อันนี้สีแรกที่ผมได้น่าจะเป็นสีเหลืองนะ อ่ะ จะเจอถังสีเนี่ยครับ โอเค แล้วเราก็คุยไปเลยครับ เนี่ยเขาจะให้เราคิดเลขอย่างนี้นะครับ ก็ถ้าใครจะคิดเองก็ได้นะครับ แต่มันจะช้าหน่อยก็แนะนำให้เอาเครื่องคิดเลขเนาะมาคิดมันจะได้ไวนิดนึง เพราะว่ามันใช้เวลาในการทำ quest เนี่ยสั้นนะครับ แค่สามนาทีเอง ผมก็ทำไม่ผ่านเนี่ยหลายรอบมากนะ จนผมต้องทำใหม่หลายๆรอบนะ บางคนก็กว่าจะผ่านได้เนาะ ก็ยังเพิ่งหัวร้อนไปนะครับ ผมนี่หัวร้อนไปแล้วแหละ อันสุดท้ายแล้วครับผม อันสุดท้ายของผมนี่คือสีแดงนะ สีของผมจะมีเหลืองน้ำเงินขาวเขียวแดงนะครับ ผมก็เดินครบละ เราตอบไปเลย เมื่อกี้ผมน่าจะตอบผิดนะ เพราะว่ามือมันกดไปโดนนิดหน่อยก็เลยผิด อ่ะโอเค ทีนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปส่ง quest นะครับ ให้เราเดินไปที่ตรงกลางก่อนนะ จะมีเรืออยู่ เดินตามผมมาเลยนะครับ ให้เราไปเคาะกระดิ่งก่อนนะ quest เราจะผ่านไม่ผ่านขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับ อ่ะ เราเคาะกระดิ่ง เนี่ยกระดิ่งตรงนี้แหละ อ่ะ ถ้าขึ้นแบบ ขึ้นแบบผมนะครับ แสดงว่าคุณผ่าน แต่ถ้าขึ้นคำว่าคุณช้าเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้เราทำใหม่นะครับ คือมันยังไม่ผ่านเนาะ ก็ต้องใจเย็นๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านแหละ แต่นี่ผมโชคดีไง ทำทีเดียวผ่านเลย ดีกว่าตัวไนท์ของผมนะครับ ตัวไนท์ของผมนี่ทำไปสิบรอบ อ่ะ อันนี้ผมกดผิด ให้เรากลับไปคุย quest ที่ตัวเดิมนะครับ ขึ้นบนไป ขึ้นบนไปเลยนะครับ อาจจะจะเจอตัวนี้นะครับ ให้เราคุยกับตัวเดิมเลย อ่า ให้เราตอบข้อสองนะครับ อ่าเนี่ย ให้เราตอบข้อสองนะ ปุ๊บ อ่า เราจะได้บัตรมานะครับ แล้วก็ให้ไปคุยกับสองพ่อลูกนะ เดินตามผมมาเลย อ่า นี่ผมเดินผิด ต้องไปทางขวานะครับ จำผิดนิดหน่อยนะ ขออภัยด้วยนะครับ อ่า นี่ตัวนี้นะ ให้เราคุยกับตัวแรกครับ ตัวรูป นี่ตัวนี้ใช่ครับ คุยไปเลย quest มินิเกมนี้นะครับ จะให้เราตอบสีนะ แต่สีมันจะสลับกันนะครับ จะเป็นแบบ อ่า แดงเป็นเขียว เขียวเป็นแดง น้ำเงินเป็นเหลือง เหลืองเป็นน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ขวามือนะ อ่า ให้เราคุยกับเครื่องไปเลยครับ ทีนี้มันจะเริ่มเล่นมินิเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำผิดให้ดูสักรอบนะ อ่ะ อย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็ตอบตามสลับสีไปเลยนะ อ่ะ ถ้าเกิดถูกจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะได้เล่นต่อ เดี๋ยวผมจะทำผิดให้ดู อันแรกนะครับ จะมีให้ตอบสองข้อ อันต่อ อันที่สองตอบสี่ข้อนะครับ อันที่สามตอบหกข้อ อันที่สี่เนี่ยตอบแปดข้อนะครับ ต้องดูให้ดีนะ อ่านี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเรา ตอบผิดเนี่ย อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เรามาคุยกับตัวนี้เลย มันจะเอากระป๋องเราไปหนึ่งกระป๋องนะครับ แล้วก็ให้เราไปเล่นใหม่ ผมจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจดอยู่นะ เมื่อกี้ผมเล่นไปแล้วประมาณสองรอบนะครับ ที่อันนี้ผมตัดออกไปนะ จะก็จะเห็นรอบสุดท้ายที่ผมทำเสร็จนี่แหละ อันนี้ก็เยอะขึ้นแล้วครับ ผมใช้เวลาตรงนี้นานนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องจดกว่าจะรู้แต่ละอันนะครับ มันจะมึนสมองนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับ ผมตัดออกนะ เมื่อกี้แบบผมคิดนานไปนิดนึง อ่า ทีนี้เราเสร็จแล้วครับ เราจะได้อีคอยมาทั้งหมดสามอันนะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาคุยกับตัวพ่อลูกใหม่นะครับ เมื่อกี้ผมเดินไปนู่นเลย ให้เราคุยไปเลยแล้วกดแน่นอนนะครับ ข้อสอง เพื่อเล่นมินิเกมต่อไปนะครับ ทีเนี้ยให้เราไปที่เรือนะครับ เดินไปเลย เดินไปเลย เรือตรงที่ว่าเราเคาะกระดิ่งนะครับ ให้เราเดินไปเลยนะ เนี่ยให้เราเข้าวาร์ปไปเลยนะครับผม อ่า เข้ามาปุ๊บให้ตรงลงมานะครับ มินิเกมนี้จะให้เราหาของนะ ให้เราคุยตามคลิปผมไปเลยนะ ต่อไปนะครับ ให้เราเดินดิ่งไปเลย ดิ่งไปสุดทางนะครับผม อ่า เข้าวาร์ปนี้นะครับ ข้างหน้า หลังจากนั้นซ้ายมือนะครับ เจอกับหนังสือ คุยกับหนังสือ อ่า เราจะได้เลย บางคนก็ยังไม่ได้นะครับ บางคนจะถูกดีดออกไปข้างนอกห้องเนาะ เนี่ย มันจะถูกดีดมาอย่างนี้นะครับ ก็ค่อยๆทำนะครับ อย่าเพิ่งหัวร้อนไป อ่า เราคุยใหม่ อ่า ทีนี้ได้แล้ว เอ้ย แต่ตัวนี้ผมว่าโชคดีนะครับ คือ quest ที่ผมทำเนี่ยง่ายจริงๆ ดีกว่าตัวไนท์ผมเยอะครับ อ่า ขึ้นไปข้างบน ตัวไนท์ผมเนี่ยทำหลายรอบมาก ดีดผมออกหลายรอบเนี่ย ห้องเนี้ยผมดีดประมาณเจ็ดรอบนะครับ กว่าจะได้ โอเค แล้วก็ลงมาข้างล่างเลยครับ คุยกับตัวนี้ อ่ะ ออกไปเลยครับ ทีนี้ให้เราเดินกลับไปตรงแมว อ่ะ จะเจอแมวนะครับ แล้วก็เจอเสาตัวนี้ ให้เราคุยไปเลย อ่า ทีนี้เราก็เสร็จแล้วครับ ให้เราออกไปคุยกับตัวพ่อลูกนะครับ อ่า อันนี้ผมเช็คดูนะครับว่าได้มาหกอันหรือเปล่า ได้มาหกอันนะครับ ออกไปเลยครับ หลังจากนั้นให้เราไปคุยกับพ่อลูกเหมือนเดิมนะครับ เราไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปเดินไปคุยก็ได้นะครับ ให้เราเนี่ยเดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ่าอันนี้จิ้มผิดนะครับ จิ้มกับตัวพ่อลูกนะครับ ก็ถึงกัน อ่าอย่างนี้ครับ ไม่ต้องเดินลงไปนะ ง่ายดี ส่ง quest ไปเลยครับ อ่ะเสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเดินไปคุยกับแมวตัวเดิม แมวหัวส้มนะ ที่ว่าเราเล่า quest ตอน มินิเกมแรกนะครับ ผมขอใส่อันนี้หน่อย เอจิหน่อย เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนนะครับ นี่ตัวนี้ให้เราคุยเลย อ่า คุยเสร็จให้เราไปคุยกับกัปตันนะครับ เพื่อปิด quest นะ อ่า นี่นะครับ คุยไปเลย ทีนี้ก็ได้มาหนึ่งร้อย e coin แล้วนะครับ รวมทั้งหมดก็เป็นหนึ่งร้อยสาม e coin นะครับ ถ้าเราไปแลกอาวุธนะ ส่วนวิธีแลกอาวุธเนี่ย เดินตามผมมาเลยครับ ตัว เอ็น พี ซี ที่ให้เราแลกอาวุธเนี่ยจะอยู่ประมาณกลางๆนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ สองตัวนี้เลย ตัวขวาเนี่ยมันจะเป็นแลกประดับแมวนะครับ อ่า เป็นเท้าแมว ส่วนตัวซ้ายเนี่ยแลกเป็นอาวุธนะครับ ส่วนอาวุธของ แมวเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ขวามือนะครับ ถ้าผมหารูปได้นะ เพราะว่า ส่วน detail รายละเอียดพวกนี้ผมจะเอาไปใส่ไว้ในคลิปต่อไปนะครับ รอติดตามกันได้ เป็นคลิปของ ที่ผมทำเป็นของสายฟรี ไอ้สายเติมนะครับ ซึ่งสายเติมเนี่ยมันต้องมาแลก e-coin อีกทีหนึ่งนะครับ อ่า อย่างนี้ได้นะครับ แต่ผมจะใส่ไว้ขวามือนะ อ่า โอเคนะครับ เท่านี้ quest ก็เสร็จแล้วง่ายๆนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับคนที่กดเข้ามานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ บ๊ายบาย